เฮีย นึกภาพตามแล้วแม่งแย่
เฮียเมื่อกี้นี่ด่าทางนู้นหรือด่าทางนี้
สวัสดีครับผมโจ๊กนะครับ
สวัสดีฮะ อาร์ตี้ครับ
พบกับเราสองคนคุ้นหน้าคุ้นตาใน
ใช่แล้ว
ภาษาหนังเพจภาษาหนัง
ครับผม
มีหลายช่องทางนะครับ Facebook
YouTube
YouTube
TikTok
TikTok
IG ก็มี
IG
ใช่
สะดวกช่องทางไหนก็
ไปสนับสนุนกัน
กดไลค์กดสนับสนุนกดแชร์กด
ครับผม
Subscribe อะไรก็จะเป็นแรงใจให้พวกเราทำ
ใช่
คลิปคอนเทนต์มาให้คุณดูกัน
ให้เราถึงหลักพันนาที
สนุกสนุก แก้เหงากันดูกันได้ความรู้ได้ความบันเทิงกัน
แกเหงาไปถึงเราหรือเขา
ทั้งคู่ทั้งคู่ วันนี้เรามาดู
หนัง SuperHero อควาแมน
เอ๊ะทำไมคุณเราเคย reaction ไปยังวะ
ไม่เคยเลยพี่ยังครับไม่เคยเลย
อ๋อไม่เคยเหรอ ไอ้ที่มันอยู่ในน้ำปะ
ใช่
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ใช่พี่หนวดที่เล่นเรื่อง Game of Thrones ปะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อกูชอบเขานะ
อันนี้เป็นภาคต่อภาคสอง
ภาคสองโอเค
ใช่ครับ
ชื่อภาคคืออะไร Aquaman and the Lost Kingdom
ภาคแรกแม่งประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่ใช่ภาคแรกนี่คือคะแนนกับรายได้ดี
โอเคมาดูกัน Aquaman
Aquaman and the Lost Kingdom
Aquaman มีพลังอะไรวะ
มีแต่ปลา
มันเป็น เออเรียกป่าพี่ เหมือนเป็น King of the Fish ป่ะ
แล้วมันดีตรงไหนเรียกปลามาได้เนี่ยไม่อด
มัน
จับแดกแม่งเลย
เป็นคลื่นเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อ
สตอม
เป็นเจ้าทะเลเงี้ยหรอ
ใช่
เป็นนางเงือกปะ
ไม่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  เขาเป็นขา เนี่ย
มันเป็นพวกมาเวลพวกอะไรอย่างงี้ปะ
เอ
อันนี้เป็นฝั่งดีซีครับ
อเป็น DC
อ๋อเป็นฝั่ง DC
ใช่พี่ โอ้โหชุดยังต่างมาก <laughs> นี่คือพยายามแบบให้มันดูเป็นคนมากขึ้น
อ๋อ
เขาเป็นลูกครึ่งอควาแมนเนี่ยภาคแรกคือเขาเล่าว่าเขาเป็นลูกครึ่งแม่เขาเป็น
แอตแลนติส
เออแม่เขาเป็นแอตแลนติสเป็นคนที่มาจากใต้ท้องทะเล
อ่า
พ่อเขาเป็นชาวประมง
อ่า
<laughs> ไปได้กันห้องรับแขก
เชี่ยพ่อแม่งเจ๋งว่ะ
<laughs> เจมส์วานนี่ไม่ทำเองอ่ะ วานเขา
อ๋อ ชื่อคุณนะเจมส์วาน
เจมส์วานนี่เจ้าพ่อหนังผี
หนังผีแล้วก็มีกำกับฟาสภาคหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ไหมใช่ไหมเรา
อืม
ใช่
ล่าสุดนะ
ว่าเราเห็นเขาทำฟ้า
จำไม่ได้ว่าภาคไหนนะครับฟาส
อืมอืมอืมแต่เขาทำหนังผีมาก่อนนี่
โอ้ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เขาเป็นเจ้าพ่อหนังผี พวก Insidious อ่ะ
แล้วมาทำหนังซูเปอร์ฮีโร่อย่างเงี้ยหรอ
ก็ อืม
ใช่ครับ
ไม่ภาคที่แล้วเขาก็เจมส์วานนะ
ภาคที่แล้วก็จะใช่แล้วจะเป็นเจมส์วาน
ใช่
ธันวาแน่
อืม พี่ชอบไหมหนัง SuperHero
ไม่เราไม่อินเราไม่อิน
เฉยๆอ่ะ อืม มันเหมือนดูการ์ตูนแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
อ่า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 
มันเหมือนเป็นดูการ์ตูนจริงๆแล้วเพราะว่ามันก็เล่าแบบ เป็นการ์ตูนไปเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวนี้ CG มันโลกมันทำ CG มันดีเนาะ
ใช่
แม่งเห็นภาพหมดเลย
หนึ่งราชัน อืมเนี่ย พลัง คลื่นนู่นนี่นั่น
ถือสามง่ามนี่เหมือนเทพพวกเทพเจ้าโพไซดอนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ใช่
เครื่องนั้นป่ะ อ่า
โพไซดอนก็เป็นเทพเจ้าทางน้ำ
อ่าอ่าอ่า
พี่โจ๊กไปบ่อยไหม
ไม่เราไม่ชอบเที่ยวอาบอบนวด
อ๋อ
<laughs> ไม่ชอบ
<laughs>
ไม่ชอบเสียตังค์
ชอบแนวไหน
ชอบของฟรี ใจแรกใจ
<laughs> อะไรอะไร
Warner Brother DC
ครับผม
ก็ หนังซูเปอร์ฮีโร่
อืม
เราจัด rate ว่านี่เป็นหนังของพวกเด็กโตดูป่ะ
ก็ไม่นะเด็กเล็กก็ดูได้พี่
อ่า
มันไม่ได้มีความรุนแรงขนาดนั้น
อ่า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 
แล้วพวกภาษาพวกอะไรเนี่ยเขาก็เลี่ยง
อืม
ไม่ให้มีคำหยาบคายใช่เหมือนให้เด็กดู
ไม่มีคำหยาบอืม อ่า
ให้เด็กดู
ก็ดูเป็นหนังเด็กหนังเด็กโตหน่อยอ่า
ตั้งแต่ภาคแรกละใช่
แต่ไม่เห็น แอมเบอร์เลยนะฮะ
แอมเบอร์คือใคร
เขาแบนไงเขาตัดออก
ใช่ปะ
ที่ฟ้องจอห์นนี่เดปไง
แฟนจอห์นนี่เดฟ
อ๋อมีเมีย
จริงๆตอนแรกเอมเบอร์เล่นถ้าเรา
เก่าเมียเก่า
อ่าใช่
คุณดูข่าวนะเอมเบอร์ก็เล่น
ใช่ใช่
แล้วตอนหลังกระแสไม่ดีที่เขาฟ้องร้องกับจอห์นนี่เดปเขาเป็นเมียจอห์นนี่เดปไง
อ๋อแล้วแพ้ อ่าอดีตอดีต
แล้วฟ้องร้องกันแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เขาฟ้องร้องอ่ะ
อืม
เขาโกหกหมดเลย
อ๋อเหรอ
เขาแพ้คดีแล้วก็เลยเหมือนต้องตัดฉากเอมเบอร์ทิ้งไปเพราะว่า
เออ
อ่า
กระแสคน
เขาเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เมล่าครับเป็นเมียของเป็นนางเอก
เออ
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เอานางเอกออกเลยเงี้ยเหรอ
เหมือนกระแสคนที่เมืองนอกเนี่ยคือตอนนี้ anti เอมเบอร์
อื
เหมือน
ม
คือเหมือนจอห์นนี่เดปอะกลายเป็นจำเลยสังคมของอเมริกาเนี่ยหลายปีเลยนะในช่วงระหว่างสู้คดี
ใช่ใช่
ก่อนหน้าที่จะ
โดนปลดออกจากเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา
อ่า
เกือบทุกอันเลยนะยกเว้นดีออที่ยังอยู่เคียงข้างเขา
โดเวนดี้ออก สุดยอด
โดนแบนจากฮอลลีวูดไม่ให้เล่นหนังนั่นนี่เพราะว่าฝรั่งมันอ่อนไหวกันเรื่องที่ผู้ชายซ้อมผู้หญิงมากเพราะเอมเบอร์เขาฟ้องว่าจอห์นนี่เดปซ้อมเขาก็หลังคดีพลิกปรากฏอีเอมเบอร์นี่แม่งตอแหล
อืมอืม มีข่าว อืม ครับ อืม โกหกในศาลเหรอ
โกหกทุกอย่าง
เอาก็มีความผิดอย่างนี้
ตอนนี้เหมือนจอห์นนี่เดปฟ้องกลับอยู่นะ
ฟ้องกลับอื
จะหมดเนื้อหมดตัวนะเอมเบอร์แล้วก็งานก็เนี่ยไม่น่าจะมีงานในวงการบันเทิงได้แล้วอ่ะ
ม อืม อืม
คือเหมือนศัตรูก็แบนคนแม่งกลายเป็นเกลียดเขาอ่ะ
กระแสตีกลับ
ใช่ใช่เพราะเหมือนกลายเป็นเขาร้ายมากกับจอห์นนี่เดปนะ
อืม เออ เออ
แม่งขี้ใส่ที่นอนเงี้ย
จริงเหรอ
เออ
เรื่องจริงเลยฮะ
เรื่องจริงเลยครับ
เรื่องจริงเลย
หมายถึงว่า พี่แล้วทิ้งเอาไว้เหรอ
นั่งขี้ในบนที่นอนเนี่ย
นั่งเที่ยว
เพื่ออะไรอ่ะ
ก็ทำร้ายเอา
ทำละ
มีผู้หญิงขี้บนที่นอนเออร์ตี้ไว้เออร์ตี้โกรธไหม
อยากไปดูอ่ะ ท่าไหนวะ
แต่เขาสวยนะเอมเบอร์สวยนะ
เอาไม่มันทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ
สวยสวยมาก
มันทำงั้นทำไมมันเกลียดกันแล้วใช่ไหม
น่าจะเกลียดกันแล้วเหมือนจอห์นนี่เดฟจับได้ว่ามีชู้ฮะ
แล้วก็ไปทำแบบนั้น อ๋อก็เลยไปขี้ซะ
อืม
คนที่เป็นชู้ก็โดนแบนไปเหมือนกัน
เลย อื
ใช่ใช่คนมันโกรธกันเกลียดกันมันก็ทำเหี้ยใส่อะ
ม อืมอ๋อโอ้
เหมือนเราขี้ไปปาหน้ากันอะไรเงี้ยอันนี้กูขี้ใส่ที่นอนมึงอะไรเงี้ย
เออไม่อมขี้มาพ่นใส่วะไม่แมนเลย
เออนะ
บ้าบอ
เหี้ย นึกภาพตามแล้วแม่งแย่
อะไร เฮียเมื่อกี้นี่ด่าทางนู้นหรือด่าทางนี้
แต่สวยนะเอมเบอร์สวยนะคือสวยจนไม่คิดว่าโอ้โหเขาทำ
เหรอ มันเป็นคนแบบนี้ใช่ไหมอืม
เออทำไมเป็นคนแบบนั้น
เพราะจริงๆอะควาแมนตอนภาคแรกอะ
ครับ
แอมเบอร์จะเด่นมาก
อื
อ่า
แต่ว่าคือแบบ
อ่า
ม
ถ้าไม่มีข่าวเนี่ยเขาน่าจะดังมาก
ใช่ใช่ใช่
อืมเออเออเพราะถึงมันเป็นนางเอกเลย
ๆใช่ครับ
เขาอยู่ในน้ำใช่ไหม
ใช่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 
เออคุ้นๆอยู่แต่ภาคแรกกับภาคนี้ห่างกันอยู่พอสมควรนะ
ใช่ครับ
หลายปีเลยนะเนี่ย
ก็มีปัญหาก็เนี่ยก็
อืมพอไปตัดซีนนั้นออก
ใช่ใช่ใช่ถ้า
ใช่
เป็น
ใครชอบดูภาคหนึ่ง
อ่ะ
ก็จะเป็นละคงต้องดูภาคสอง
ก็ดูได้
อย่าให้มันค้างคาใจ
<laughs> มันไม่ได้ค้างคาพี่เพราะแม่งก็ต่อเนื่องแบบไม่ได้แบบไม่มีอะไรคือพล็อตมันก็สร้างใหม่
อ๋อ อ่าอ่า อ่าอ่า
เพียงแค่มีจักรวาลนี้มาครอบ
เขาเรียกหนังแฟนตาซีเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกหมวดหนังแฟนตาซีใครชอบดูหนังแฟนตาซีนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะ
หนังแฟนตาซี ใช่เพราะว่าภาคแรก
อ่าเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
อ่าแล้วเจมส์วานก็การันตีแล้วว่าก็ดี
หรือในแนวคนทำงานไปดูซิ
ดี อืมซีจี
มันตัดนางเอกออกแล้วแบบ
อ๋อเออ
มันเล่าเรื่องได้ยังไงวะ
มันอาจจะมีคนอื่นมาแทนนะ
เพราะมันถ่ายไปแล้วนะไม่ได้แล้วไม่ได้มีคนมาเล่นแทนนะ
อืม ไม่ได้มาเพิ่มอะไรด้วย
เออมันตัดออกไปเลยนะ
ก็คือภาคนี้จะไม่มีนางเอกคิดว่า
อาจจะมีแต่ไม่ใช่แบบ
อาจจะพูดถึงว่านางเอกตายไปแล้ว
พูดถึง
อ๋อ
อะไรอย่างนั้นนะฮะ
อาจจะเป็น SuperHero สายวายครั้งแรก
อ่า ไม่น่านะเนี่ย
<laughs> เลอะเทอะที่ไหน
เออไม่น่านะ
<laughs> อ่ะไปดูกันธันวานี้
ลองดูใครชอบแนวนี้ก็ลองเป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งอ่า
โอเค